หลงรักเธอน้องสะใภ้กำมะลอ ตอนที่8 ก่อกวน นิยายเสียงโดย Flower Novel น้องสุครับ พี่ดีใจนะครับที่น้องสุไม่ยอมแพ้ ศิลากรกรอกเสียงผ่านทางโทรศัพท์ ค่ะพี่ศิลา แต่แหมคุณพ่อเล่นใหญ่มากๆเลยนะคะ สุนิตะลึงเลยค่ะ ท่านก็เลียนแบบน้องสุกับเจ้าทอนนะสิครับ แหมพี่ศิลาขามันจำเป็นนะคะ แต่จะว่าไปแล้วก็ต้องขอบคุณนางลิลลี่ เอ้ย ทอนนะคะ ไม่งั้นพี่ศิลาจะมาหลงรักน้องสะใภ้ได้ยังไงเนาะ ไม่นะครับน้องสุอย่าเข้าใจผิด พี่ไม่รักน้องสะใภ้นะครับ ศิลากรพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง เอ้า นี่พี่ศิลาไม่ได้รักสุเหรอคะ สุดาดวงพูดด้วยน้ำเสียงสูงใส่คนรัก ทำเอาเขาต้องรีบพูดอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับน้องสุอย่าเข้าใจผิด ก็ถ้าน้องสุเป็นน้องสะใภ้พี่จริงๆ พี่ก็ไม่คิดหรอกครับ แต่พอรู้ว่าเป็นหลอกๆ ก็เริ่มคิดเลย ก็จะรออะไรแล้วเนาะ น้องสุน่ารักจะตาย แก้มยุยๆ หน้าหอมหน้าฟัด ว่าแล้วก็อยากอยู่ใกล้ๆจังเลย คิดถึงนะครับ บ้า พี่ศิลาก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ได้เจอกันแล้วค่ะ คิดถึงจังครับ ว่าแต่พ่อเลี้ยงทรงกรดยังมาหาน้องสุอยู่หรือเปล่าครับ ทำไมคะ ก็มาไม่กี่ครั้งนะคะ ส่วนมากจะมาเรื่องงานกับคุณแม่นะคะ พี่หึงนะครับ พี่ว่าพ่อเลี้ยงแปลกๆอยู่นะ ไม่เอา พี่ขอสั่งน้องสุห้ามเข้าใกล้เขานะครับ พี่ห่วงนะ ศิลากรทำเสียงงอนๆใส่อย่างไม่มีเหตุผล ทำเอาคนฟังอดขำเข้าไม่ได้ คิดมากเป็นตาแก่ไปได้ ไม่ดีเหรอคะ มีคนมาชอบแฟนของตัวเอง แสดงว่าสุก็มีดีเหมือนกันนะเนี่ย มีคนมาชอบด้วย สุดาดวงแกล้งพูดยั่ว ยิ่งทำให้คนฟังได้อารมณ์ งั้นพี่จะขึ้นไปเชียงใหม่พรุ่งนี้เลย จะได้ไปเฝ้าน้องสุทั้งวันทั้งคืนเลย โอเคไหมครับ โอ๊ยโอ๊ยไม่ค่ะ ไม่ต้องนะคะพี่ศิลา สุล้อเล่นนะคะ แหมพ่อเลี้ยงทรงกฎเขามีแฟนแล้วค่ะ เขาไม่มาสนใจสุหรอก สุดาดวงพูดไปหัวเราะไป มีแฟนแล้วแต่ได้ข่าวว่าเขายังไม่ได้แต่งงานกันไม่ใช่เหรอครับ แน่ รู้เรื่องของเขาอีก พี่ศิลาคะ นี่สุนะคะ หึงไม่เข้าเรื่อง ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่คุยกับพี่แล้ว ไปนอนดีกว่า ดึกแล้ว ไปค่ะไปนอน ไปนอนได้แล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สุดาดวงพูดจบก็ปิดวิดีโอคอลลง โดยไม่รอให้ศิลากรได้พูดอะไรได้อีก คนฟากโน้นได้แต่ร้องตามเสียงหลง ยังไม่อยากเลิกคุย วันต่อมา ไงจ๊ะลูก ไม่ต้องขอโทษสุด้วยนะ ที่ทำให้ลูกเกือบเสียใจ แม่เลี้ยงมะลิวันเอ่ยขึ้นกับลูกสาวหลังจากที่ได้คุยกับคุณสุรีผ่านทางโทรศัพท์กับเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ สุรู้ว่าแม่รักสุ สุดาดวงเข้าไปกอดแม่ หอมที่แก้มของแม่เบาๆ แล้วนี่เราจะเอายังไง เขาจะมาอีกไม่กี่วันแล้วนะ แม่ละตั้งตัวไม่ทันเลยนะเนี่ย ต้องยกลูกสาวให้คนอื่นจริงๆเหรอเนี่ย คุณมะลิวันกอดกระชับลูกสาวเข้ากับอก แม่คะ สุไม่ได้ไปไหนนะคะ สุก็อยู่กับแม่เหมือนเดิมค่ะ ช่วยงานแม่เหมือนเดิมนะคะ จริงๆนะลูก แล้วทางนู้นเขาจะยอมเหรอ แม่คะ เดี๋ยวสุจะคุยกับพี่ศิลาเองค่ะ เราก็เที่ยวไปเที่ยวมาก็ได้นี่คะ ใกล้แค่นี้เอง รับรองทางบ้านนู้นเขาไม่ว่าหรอกค่ะแม่ สุดาดวงพูดจบก็หอมแก้มแม่อีกฟอดใหญ่ จ้ะ ตามใจลูกก็แล้วกันนะ ค่ะแม่ ขอบคุณแม่มากๆนะคะ แม่คะ เดี๋ยวสุขอตัวออกไปซื้อของข้างนอกก่อนนะคะ พอดีของใช้หมดนะคะ แม่จะเอาอะไรไหมคะ อ๋อ ไม่หรอกจ้ะลูก ค่ะ งั้นสุไปก่อนนะคะแม่ เดี๋ยวสุกลับมานะคะ รักแม่นะคะ ไม่นานนัก สุดาดวงก็ขับรถมาถึงห้างสรรพสินค้าชื่อดังในเชียงใหม่ สวัสดีครับคุณสุ ดีใจจังเลยที่ได้เจอคุณที่นี่ พ่อเลี้ยงทรงกฎเดินเข้ามาทักทายสุดาดวง สวัสดีค่ะพ่อเลี้ยง พอดีสุมาซื้อของใช้นะคะ งั้นผมขอเลี้ยงกาแฟคุณสุได้ไหมครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย อ๋อ ได้สิคะ งั้นร้านนี้เลยนะคะ สุชอบค่ะ สุดาดวงชี้ไปที่ร้านกาแฟใกล้ๆ ซึ่งเป็นร้านโปรดของเธอ สั่งเลยนะคะ อร่อยทุกอย่างค่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ ไร่ของผมตอนนี้เจอหนอนชาลงหนักเลย สั่งลูกน้องดูแลอย่างใกล้ชิด ที่ไร่ก็เจอค่ะ แต่น้อยค่ะ โชคดีหน่อยเราป้องกันไว้ก่อนนะคะ จะรังเกียจไหมครับ ถ้าผมจะส่งคนไปดูสูตรดูแลการป้องกันหนอนชาที่ไร่ของคุณสุนะครับ อ๋อ ได้สิคะ ด้วยความยินดีเลยค่ะ ขณะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นั้น พนักงานเสิร์ฟก็เอากาแฟที่ทั้งสองคนสั่งมาเสิร์ฟ ขณะกำลังจะวางแก้วกาแฟลงนั้นก็เกิดอุบัติเหตุ คือมีเด็กตัวเล็กๆวิ่งมาชนร่างของพนักงานเสิร์ฟ ทำให้กาแฟหกใส่พ่อเลี้ยงทรงกฎเข้าอย่างจัง อุ๊ย พ่อเลี้ยงเป็นอะไรไหมคะ สุดาดวงรีบถามพร้อมกับเข้าไปช่วยเช็ดคราบกาแฟที่หกใส่เสื้อเขา พนักงานเสิร์ฟตกใจขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ อ๋อไม่เป็นไรครับ แค่เลอะเทอะนะครับ เปื้อนหมดเลยค่ะ ดีนะคะที่เป็นกาแฟเย็น ไปที่ห้องน้ำดีกว่านะคะ เดี๋ยวสุจะรอตรงนี้นะคะ สุดาดวงบอกพ่อเลี้ยง ครับ งั้นเดี๋ยวผมมานะครับ ค่ะ งามหน้ามากเลยนะจ๊ะ ยังไม่ทันไรก็ดอดมากับผู้ชายคนอื่นซะแล้ว คุณเรนนี่ สุดาดวงเอ่ยชื่อหญิงสาวผู้มาใหม่ ไงเราไม่ได้เจอกันแค่ไม่กี่วัน กะจะเก็บผู้ชายทุกคนเอาไว้คนเดียวเลยเหรอยะ คุณเรนนี่พูดอะไรคะ ว่าแต่คุณมาได้ไงคะเนี่ย ไม่ต้องมาทำใส่ซื่อ ฉันถ่ายรูปที่หล่อนอยู่กับผู้ชายเก็บไว้แล้ว ดูซิคราวนี้พี่ศิลาจะว่ายังไง ยังจะรักแกอยู่อีกไหม เรนนี่พูดไปยิ้มไปอย่างสะใจ คุณเรนนี่คะ พอเถอะค่ะ คุณอย่าทำอย่างนี้อีกเลยนะคะ มันไม่ดีต่อตัวคุณเองนะคะ ไม่ต้องมาสอนฉัน เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะยะ เพราะแกทำให้พี่ศิลาเลิกกับฉัน คุณเรนนี่คะ คุณก็รู้อยู่แก่ใจนะคะว่าพี่ศิลาเขาคิดยังไงกับคุณ ไม่ ถ้าฉันไม่มีความสุข ก็อย่าหวังว่าพวกแกจะมีความสุข เรนนี่พูดแล้วก็เดินหน้าตาเฉยออกไป อะไรของเขาเนี่ย กัดไม่เลิกเลย สุดาดวงได้แต่มองตามหลังเรนนี่ด้วยความเหนื่อยใจ วันต่อมา เธอเลิกยุ่งกับแฟนฉันได้แล้วนะ คุณรัติการคะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลยนะคะ จะบ้ากันไปใหญ่แล้ว สุดาดวงอุทานออกมาอย่างเหนื่อยใจ ฉันกับพ่อเลี้ยงทรงกฎไม่ได้มีอะไรกันอย่างที่คุณคิดนะคะ จะให้ฉันเชื่อเหรอ แล้วรูปนี้ล่ะ รัติการเปิดรูปในโทรศัพท์มือถือของเธอให้ดู เป็นรูปสุดาดวงกับพ่อเลี้ยงทรงกฎที่ร้านกาแฟ เรนนี่ สุดาดวงอุทานในใจ คุณเรนนี่ไปหาคุณใช่ไหมคะ ค่ะ คุณรู้จักเธอด้วยเหรอคะ พอดีฉันกับเรนนี่เป็นเพื่อนกันนะคะ รัติการบอกอย่างงงๆ ที่เรนนี่รู้จักกับสุดาดวงแต่ไม่ยักบอกเธอเลย สุดาดวงจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง อ๋อมิน่าล่ะ ฉันถึงว่าปกติเรนนี่จะไม่มาหาฉันเลย แล้วอยู่ๆเรนนี่ก็มาหาฉัน ฉันก็ยังงงๆอยู่เลย งั้นฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ฉันดีใจนะคะที่คุณเข้าใจ แล้วนี่ไม่รู้ว่าเรนนี่จะเอารูปนี้ไปก่อเรื่องอะไรอีกนะคะเนี่ย รัติการเอ่ยขึ้น ฉันว่าอีกไม่นานหรอกค่ะ นี่ก็ไม่รู้เลยว่าจะตอบหรือแก้ตัวอีกกี่รอบ เฮ้อ สุดาดวงรู้สึกเหนื่อยใจ ฉันหวังว่าแฟนคุณคงจะเข้าใจนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาอะไรบอกฉันได้นะคะ ฉันพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ รัติการบอกสุดาดวงด้วยน้ำเสียงที่จริงใจ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณนี่นิสัยแตกต่างจากคุณเรนนี่มากเลยนะคะ แตกต่างอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ อ๋อ เรนนี่รู้จักกันตอนไปเรียนเมืองนอกนะคะ เธอก็มักจะเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง คงถูกคุณพ่อคุณแม่ของเธอตามใจนะคะ ตามประสาลูกคนมีตังค์ ค่ะ ฉันก็หวังว่าคุณเรนนี่คงจะทำใจได้ในสักวันหนึ่งนะคะ หวังว่าเธอคงจะเข้าใจว่าคนเรามันบังคับฝืนใจกันไม่ได้เรื่องความรักนะคะ ค่ะ ฉันเห็นด้วยค่ะ งั้นฉันกลับก่อนนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ มีอะไรมีปัญหาอะไรก็บอกฉันได้เลยนะคะ ฉันพร้อมจะช่วยคุณนะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่รัติการกลับไปได้ไม่นาน น้องสุครับ พี่เห็นรูปเรนนี่เอาให้ดูแล้วนะครับ นี่มันเรื่องอะไรกันเหรอครับ ศิลากรเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยพอใจนัก เมื่อเขามาเจอหน้าคนรัก พี่ศิลา พี่ศิลา พี่ศิลามาได้ไงคะเนี่ย ยังไม่ถึงวันนัดของเราเลยนะคะ สุดาดวงเดินส่งยิ้มหวานไปให้ชายหนุ่มคนรักเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แถมเธอยังยื่นมือไปรับมือของชายหนุ่มแล้วจูงให้เดินเข้ามาในบ้าน น้องสุครับ น้องสุยังไม่ตอบคำถามพี่เลยนะครับ เรื่องที่น้องสุไปกับพ่อเลี้ยงทรงกฎนะครับ พี่ศิลาคะมันไม่มีอะไรเลยนะคะ คุณเรนนี่เข้าใจผิดไปเองค่ะ แล้วรูปสุกับพ่อเลี้ยงก็คงจะเป็นฝีมือคุณเรนนี่นั่นแหละค่ะ ก็รูปที่พี่ศิลาเห็นไงล่ะคะ อ้าวนี่น้องสุเห็นรูปแล้วเหรอครับ ค่ะ ก็แฟนพ่อเลี้ยงทรงกรดเอามาให้ดู บังเอิญเธอเป็นเพื่อนกับคุณเรนนี่นะคะ นี่ก็เพิ่งกลับไปนะเมื่อตะกี้นี่เองค่ะ ก่อนที่พี่ศิลาจะมานี่แหละค่ะ คุณเรนนี่นี่ร้ายนะคะ กะจะให้สุโดนทั้งฟันโดนทั้งเทเลยนะคะเนี่ย ศิลากรนิ่งไปชั่วขณะ ค่อยโล่งอกหน่อยนะครับ พี่นี่อยู่ไม่ได้เลยครับต้องรีบนั่งเครื่องมา น้องสุต้องเข้าใจพี่นะครับ ศิลากรพูดจบก็โอบกอดแฟนสาวเข้ากับอก พร้อมกับหอมแก้มหญิงสาวฟาดใหญ่ อุ๊ย พี่ศิลาคะทำอะไรคะ เดี๋ยวคุณแม่ไม่เห็นเข้าหรอกค่ะ สุดาดวงรีบบอกชายหนุ่มอย่างอายๆ ก็คนมันร้อนใจนี่ครับ แล้วก็คิดถึงน้องสุด้วยครับ ห่วงด้วย รู้ตัวไหม ใจเย็นๆสิคะ โทรมาถามก็ได้ หนีงานมาอย่างนี้ได้ยังไงคะ สุดาดวงพูดพร้อมกับเอามือขยี้แก้มของชายคนรักเบาๆอย่างมันเขี้ยว ใครมาเหรอเจ้าลูกสุ เสียงแม่เลี้ยงมะลิวัลย์ดังมาจากด้านหลังของหญิงสาวข้างในบ้าน ทำให้สองหนุ่มสาวต้องรีบผละออกจากกัน พี่ศิลามาค่ะแม่ อ้าว คุณศิลามาเหรอคะ สวัสดีครับคุณแม่ ศิลากรยกมือไหว้แม่เลี้ยงมะลิวัลย์ เดี๋ยวอีก2 วันคุณพ่อคุณแม่กับเจ้าทอนก็จะตามมาครับ ท่านให้ผมล่วงหน้ามาก่อนนะครับ คุณแม่คงไม่ว่าอะไรนะครับ อ๋อค่ะค่ะ ตามสบายเลยนะคะ หนูสุดูแลพี่เขาด้วยนะลูก เดี๋ยวแม่จะเข้าไปในเมือง พอดีน้าวิไลชวนให้ไปงานวันเกิดนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวคุณศิลาพักที่ห้องพักแขกก็แล้วกันนะคะ ค่ะคุณแม่ สุดาดวงรับคำ คอยหลังแม่เลี้ยงมะลิวัลย์ไปแล้ว สุดาดวงก็พาศิลากรเอากระเป๋าเสื้อผ้าไปเก็บที่ห้องพักรับรองแขก ซึ่งก็เป็นห้องเดิมที่เขาเคยมาพักก่อนหน้านี้ คิดถึงน้องสุจังเลยครับ ไม่ได้เจอตั้งนานแล้ว ศิลากรพูดพร้อมกับสวมกอดหญิงสาวอีกครั้ง เมื่อเข้ามาอยู่ในห้องนอนของเขา สุก็คิดถึงพี่สุลาค่ะ หญิงสาวสวมกอดตอบชายหนุ่มอย่างคิดถึงเช่นกัน ศิลากรเชยคางหญิงคนรักให้มองหน้าเขา คิดถึงมากๆ รักมากๆ รู้ไหมครับที่รัก พูดจบก็โน้มหน้าเข้ามาใกล้ และประทับรอยจูบที่ริมฝีปากอันหอมหวานละมุนของหญิงสาว ซึ่งเธอก็ไม่ได้ขัดขืนอะไร แต่กลับสัมผัสรสจูบนั้นด้วยความเต็มใจ จูบนี้เนิ่นนานหวานไหวอ่อนหวาน จนยากจะอดใจไหว พอก่อนนะคะพี่ศิลา อดใจไว้อีกนิดนึงนะคะ สุดาดวงกระซิบบอกชายหนุ่มเสียงพร่า ก่อนที่จะซบหน้าเข้ากับอกของเขา ก็ได้ครับที่รัก แค่นี้ก่อนก็ได้ ศิลากรพูดพร้อมกับกอดกระชับร่างของหญิงสาวให้แน่นขึ้น งั้นเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวสุจะพาพี่ศิลาไปเที่ยวในเมือง ไปหาอะไรอร่อยๆทานกันนะคะ คุณแม่คงกลับดึก แต่ก่อนไปสุจะพาพี่ศิลาไปกราบคุณยายหน่อยนะคะ เห็นท่านบ่นหาพี่ศิลาหลายวันแล้วค่ะ สุดาดวงบอกศิลากรก่อนที่จะจูงมือชายหนุ่มเดินออกไปจากห้อง โดยที่เขาไม่ได้คัดค้านอะไร สวัสดีครับคุณยาย สบายดีนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย ศิลากรยกมือไหว้หญิงชราที่กำลังนั่งเคี้ยวหมากตุ้ยๆอยู่ หญิงชราจึงส่งยิ้มบางๆมาให้ พร้อมกับรับไหว้ ไหว้พระเถอะค่ะ เดี๋ยวสุจะพาคุณศิลาเข้าไปข้างในเมืองนะคะคุณยาย คุณยายอยากได้อะไรไหมคะ ไม่ละจ้ะ ไปเที่ยวกันให้สนุกนะ ครับคุณยาย ไงเราตกลงคุณศิลาเขาชอบเราจริงๆอย่างที่ยายบอกไว้ไม่ผิดเลยใช่ไหมล่ะ คุณยายคะอย่าพูดอย่างนี้สิคะ สุเขินนะ อะไรนะครับคุณยาย คุณยายรู้เลยเหรอคะว่าผมแอบชอบน้องสุตั้งแต่ตอนที่มาคราวที่แล้ว ศิลากรถามพร้อมกับส่งยิ้มให้หญิงชรา ยิ่งทำให้สุดาดวงเขินหน้าแดงเข้าไปใหญ่ ค่ะ แม้ยายแก่แล้วนะคะ มองปราดเดียวก็รู้แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณครับคุณยาย ผมรับรองนะครับว่าผมจะรักน้องสุดูแลน้องสุเป็นอย่างดีเลยครับ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วสุไปดีกว่า สองคนคุยกันอะไรก็ไม่รู้ สุเขินจะแย่อยู่แล้วนะคะ คุณยายคะ สุกับคุณศิลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันใหม่ก็ได้ค่ะ จ้าจ้า ไปไปไปกันได้แล้ว ยายก็จะพักผ่อนเหมือนกัน รู้สึกง่วงแล้วเนี่ย ครับคุณยาย สวัสดีนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ศิลากรยกมือไหว้หญิงชราอีกครั้ง น้องสุครับ พี่อยากแต่งงานกับน้องสุเร็วๆจังเลยครับ แหมพี่ศิลาคะ ไม่ต้องรีบหรอกนะคะ สุไม่หนีไปไหนหรอกค่ะ เราเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานนะคะ สุว่าสุไม่รีบหรอกค่ะ สุดาดวงพูดพร้อมกับส่งยิ้มปนเจ้าเล่ห์ให้ชายหนุ่ม สุว่าเรามั่นกันไว้ก่อนก็ดีนะคะ อีก2 ปีค่อยแต่งก็ได้ ไม่เอานะครับ พี่ว่าเรามั่นเช้าแต่งเย็นเลยดีกว่า ไม่ต้องรอนาน นะครับน้องสุนะครับ ศิลากรอ้อนสุดฤทธิ์ แล้วงานของสุล่ะคะ ถ้าเราแต่งงานกันจริงๆ สุขอช่วยคุณแม่ทำงานต่อนะคะ ครับ ก็ได้ครับ ตามใจน้องสุเลยครับ ขอบคุณพี่ศิลามากๆเลยนะคะ ที่เข้าใจสุ จุ๊บ พูดจบสุดาดวงก็จูบที่แก้มชายหนุ่มฟอดใหญ่ ทำเอาเขาต้องรีบดึงร่างบางเข้ามากอดกระชับ ทำท่าจะจูบหญิงสาวอีกครั้ง จนเธอต้องรีบเอามือปิดปากของเขาไว้แทบไม่ทัน พอแล้วค่ะ ไปกันได้แล้วค่ะ สุหิวข้าวแล้ว สุดาดวงพูดจบก็รีบแยกตัวไปขึ้นรถทันที ปล่อยให้ชายหนุ่มเดินตามพร้อมกับรอยยิ้ม ค่ะเพื่อนๆค่ะก็จบไปอีกตอนหนึ่งแล้วนะคะสำหรับหลงรักเธอน้องสะใภ้กำมะลอค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับฟังช่อง Flower Novel ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังตอนต่อไปนะคะ เป็นบทสรุปของความรักระหว่างพระเอกนางเอกกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีนะคะเพื่อนๆ